เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ไม่อยู่ในเกม Zone โฟร์ นะหลังจากที่แต่ก่อนนะเราเล่นเป็น ดี เอ็กซ์ มาโดยตลอดเลยใช่ไหม ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะเป็นสายที่ไม่ได้เหมาะกับการลงดันสักเท่าไหร่แต่ถามว่าลงได้ไหมลงได้เพราะเราก็ลงมาหลายดันแล้วนะแต่มันก็จะมีติดติดขัดขัดอยู่ในบางจังหวะบางช่วงบางตอนนะฮะโอ้โหโอ้โหนะมันก็จะมีติดขัดอยู่ในบางจังหวะบางช่วงบางตอนนะฮะแต่ว่าผมมองว่าซูโม่เนี่ยเป็นสายที่เหมาะที่สุดแล้วกับการลง dungeon ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแล้ววันนี้ผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นสายซูโม่ตอนแรกผมไม่อยากเปลี่ยนเพราะผมไม่อยากเปลืองอ่ะผมไม่อยากเปลืองตังค์แต่มันก็ต้องเปลี่ยนอ่ะถ้าเราจะลง dungeon แบบได้ประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะคือต้องเป็นซูโม่เว้ยแล้วก็อ่ะผมเป็นซูโม่เลยแล้วกันแล้วก็ผมจะเปลี่ยนแหวนผมจะใช้ e ซูโม่นะที่เราใช้เซตเนี้ยเพราะมันถูกเพราะมันถูกเราจะเอาประสิทธิภาพของมันเฉยๆเราจะเอาประสิทธิภาพของการใส่ครบเซตแล้ว skill เราบวกหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเฉยๆนะฮะเราไม่ได้ต้องการจะเอาท่า E ของมันซึ่งท่า E ของซูโม่เนี่ยสามารถเอาไปลง dungeon ได้สบายๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองลง sup กันนะฮะ ไป นี่ แล้วก็ซูโม่มันดีตรงที่ลงดีมันอะ เนี่ยเห็นไหมมันเก็บได้แบบ เก็บได้แบบสบายมากแล้วเราไม่เปลือง E อ่ะไม่เปลือง mana หมายความว่าเราจะ เราจะลงได้แบบประหยัดมากๆอ่ะ อืมเห็นไหม อันนี้แค่บวกเจ็ดนะ E ผมบวกแค่เจ็ดนะพอใส่เซตเข้าไปก็จะกลายเป็นบวกแปด แต่ก็ไม่มีปัญหา E บวกเจ็ดก็สบายๆอยู่แล้ว เนี่ยเรายังไม่ต้อง E เลยนะ โอ้ต้อง E แล้วแหละ นี่ E ก็ได้เนี่ย เรา E โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองมานาเลยเพราะว่า ยังไงเราก็ทุบ ทุบ monster เราได้ mana อยู่แล้ว เพราะ skill ทุบมันโหดมากนี่เห็นไหม เราก็มาทุบทีนึงก่อนแล้วค่อย E อะไรอย่างนี้ก็ได้ ใครที่อยากเริ่มฟาร์มนะ ก็ทำเซตแบบเดียวกับผมเลยก็ได้ อืม อืม ทำเซตแบบเดียวกับผมเลยก็ได้นะที่ผมผมทำคลิปให้ดูแล้วอ่ะอ่า งบไม่เกินงบ หนึ่งพัน อ่ะ จริงมัน หนึ่งพัน จริงๆนะคำนวณออกมาแล้วมัน หนึ่งพัน เอาจริงถ้าคุณซื้อเซตที่ไม่บวกอ่ะไม่ถึงพัน แต่คุณต้องเอามาบวกเองอ่ะ ตรงนี้ก็ E ตรงนี้ก็ E ตรงนี้ก็อ้าวลงดีเก็บลงดีเก็บ อืม เห็นไหม มันก็ไม่ได้แย่มากสำหรับ E ของซูโม่เอ้ยเฮ้ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้เย้ ไม่เป็นไร อืม โอ้ไม่ตายทีเดียวแต่ถ้า E เราบวก skill skill เราเป็นบวกแปดอะแล้วมันได้เป็นบวกเก้าผมว่าน่าจะตายนะ ความเร็วก็ อาจจะช้ากว่าพงไพนิดหน่อยแต่ก็ มันโอเคแหละ มันโอเคเลย พงไพมันยิงจากระยะไกลได้มันเลยได้เปรียบนิดนึงแต่มันไม่หมดไง มันไม่หมด อืมเดี๋ยวเหลือไว้ตัวหนึ่งก็ตีตีเอา E ฮะ ช้าหน่อยแต่แต่แต่ประหยัดผมชอบตรงที่มันประหยัด เซตอื่นถึงมันจะเร็วมันอะไรก็ช่างแหละแต่ว่า มันเปลืองอะแต่เอาจริงๆนะ The best เลยคือลิง ถ้าลิงกับซูโม่เนี่ยเป็น combo ที่แบบอภิมหาโหด ลิงบวกซูโม่คือ combo จบอะ combo ตัวจบอะ โอ้ยว่าจะ ว่าจะทุบทีนึงก่อนแต่ไม่เป็นไรโอ้ย E กับซูโม่คือ combo ตัวจบ บอสนี่ E ยังไงวะ น่าจะคล้ายๆพงไพ่ป่ะ รอมันรอมันกระโดด รอมันกระโดดค่อยๆไป E ใส่มัน ปึ้งอ่าโอเคเรียบร้อย เป็นไง ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ของกิจกรรมหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วิเอาจริงๆอ่ะ มันจะเร็วกว่านี้ได้ไหมผมคิดว่าได้แหละ น่าจะเร็วกว่านี้ได้แหละเราพลาดอยู่แค่บางช่วงอาจจะหนึ่งนาทีสามสิบวิอะไรประมาณนั้นน่าจะได้ แต่ยังไม่เคยเดี๋ยวเราเอาไปลงเกฟดูไหม เราเอาไปลองเกฟไหม เดี๋ยวต้องไปลองเกฟว่ะ เอ้ยแต่ลองลงเกฟเนี่ยมันต้องอัดยาว่ะ เอาไว้เอาไว้ผมขอไปซ้อมก่อนแล้วกัน โจ๊กก็ดอกเดียวตาย เราคำนวณมาให้มันดอกเดียวตายอยู่แล้วนะฮะ มา ผมคำนวณไอเนี่ย คำนวณ damage มาให้มันดอกเดียวตายอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงว่าโอ้โห ผมยังจับทาง อีซูโม่ไม่ได้อะว่ามันต้อง E ยังไง อ้าวตายเฉย ผมยังจับทาง อีซูโม่ไม่ได้ครับว่ามันต้อง E ยังไง น่าจะเดินหน้านิดหน่อยอะแล้ว E เลยผมเคย E ได้อยู่ทีนึง เดี๋ยวลองไปลงอย่างอื่นไหม ลองไปลงอย่างอื่นดูไหม ไม่ได้เอสเฉย เดี๋ยวเรามีบัตรอะไรอะลองไปลงดูแล้วกัน ผมว่าลงโรงแรมแบบไม่ต้องใช้ ใช้ E ใช้มานาเลยก็ได้มั้งอันนี้ก็ไม่ได้ใช้มานานะ เออ เดี๋ยวขอดูบัตรก่อนเราเรามีบัตรอะไรเดี๋ยวไปลงให้ดู อันนี้คือ เป็นซูโม่ล้วนๆนะฮะไม่มี ไม่ได้มีเซต ไม่ได้ใช้ความสามารถ E ของเซตเลย เพราะ E ของเซตเนี้ยมันมันกระจอกมาก เราลองเทมไหม ลองเทมสักหนึ่งรอบ ลองลงเทมดีกว่า ไป อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเทมนะฮะ ผมว่ามันก็น่าจะได้แหละ น่าจะได้แหละ แต่บอกเลยว่าพงไพเนี่ย ไม่เหมาะกับ ลงดันนี้มากเลยเออ E ทำไมวะ พงไพไม่เหมาะกับดันเทมมากเพราะมันจะมีบางบาง บางเขาเรียกอะไรบางด่านอะ เอ้ยต้องใช้ต้องใช้ขวด E ว่ะตรงเนี้ย เฮ้ย อ๋อ กดไม่ติดอะ มันจะมีบางด่านอะที่โอ้โหเดี๋ยวนะ ขออภัย อืม มันจะมีบางด่านที่ไม่สามารถใช้ E พงไพเก็บได้ อืม E ไม่ได้เลยด่านที่นินจาเยอะๆมันใช้ E พงไพเก็บไม่ได้เลยครับ โอ้โหไอ้นี่ เดี๋ยวนะ อืม ผมว่ามันได้นะแต่ว่าผมยังไม่เซียนเท่านั้นเอง ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะได้เห็นไหมเยอะๆอย่างนี้ก็ได้ แค่เราเล่นให้มันจับจังหวะได้เราก็น่าจะเก็บได้แบบสบายๆเลยแหละ ตรงนี้นินจาตัวเดียวผมว่าลงดีก็น่าจะได้แหละ อ่ะ ลงดีแค่บวกเจ็ดนะ ก็เล่นได้แล้วเห็นไหมขอแค่มีเซตอะมันจะเพิ่มเป็นบวกแปดให้เว้ย อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยด่านพวกเนี้ย อุ้ย โอ้หมดเลยหมดเลยหมดเลยถ้าเป็นพงไพไม่ได้นะ ถ้าเป็นพงไพไม่ได้นะอ้าวไอ้ที่มันตายแล้วนี่หว่า ถ้าเป็นพงไพทำไม่ได้นะเมื่อกี้มันไม่ได้เลยอ่ะมันมันเก็บไม่ได้เลยอ่ะ นี่อันนี้อีกที่หนึ่ง อืม โอเคเหลืออยู่แค่นี้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยเห็นไหมก็ทุบไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย เออแต่มันจะมีจังหวะตรงบางทีมันไปหลังดีอ่ะมันจะทำให้โดดไปโดดมาเราต้อง ต้องชินก่อนอ่ะผมยังไม่ชินว่ะ อ่าตรงนินจา นินจาตรงนี้ ปึ้ง เอ้ยเอ้ย อีอีกสักทีหนึ่งไหม มันต้องเป็นลิงไงโอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออว่ะได้อยู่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 ตรงนี้ถ้าจะให้หมดจริงๆอ่ะต้องเป็นลิงเว้ยเอ้าเอาไม่ตายอยู่ตัวเดียว อืม ต้องเป็นลิงแล้วก็ไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย ไรเดอร์เมจิก นี่แหละ นี่แหละ พงไพมันมีปัญหากับไอ้ด่านพวกนี้แหละ ตรงนี้ E เลยไหม ไม่กว้างเท่าไหร่วะ ผมคิดว่ามันจะกว้างแต่ไม่กว้างนะ แต่ก็ได้อยู่แหละ E มันไม่กว้างนะ มันจะแค่ด้านหน้า แคบๆเลย ตรงนี้ผมว่ายังไงดีอะ E เลยปะ หรือจะทุบมันก่อนดี ถ้าพงไพยิงไปตายแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ทุบมันก่อน E E อ่ะตายแล้วมันตายแล้วว่ะ ก็โอเคแหละ โอเค มันประหยัด มันประหยัด ข้อดีเลยคือมันประหยัด ใช้เวลาสองนาทีก็ ก็ไม่เร็วนะ โอเคเลย นี่ เซ็ตประหยัดบอกเลย ถ้ารวมทั้งหมดเลยอ่ะ น่าจะไม่เกินพันห้ารวม skill ด้วย รวม skill ซูโม่ด้วย ไม่เกินพันห้า คุ้มมาก กับการจัดเซตลง ใครที่ยังไม่ดูที่ผมจัดเซตงบ หนึ่งพัน อ่ะ ลองไปดูได้ คลิปประมาณ สองสาม วันที่แล้ว แล้วก็พันหนึ่งอ่ะ มันไม่ได้เยอะเว้ย เพราะว่าคุณฟาร์มไม่กี่วันก็คืนทุนแล้วอ่ะ มันพันเดียวอ่ะ น่าจะฟาร์ม ฟาร์ม สี่ห้าวันก็คืนทุนแล้วอ่ะ หลังจากนั้นก็ ก็แบบคุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอ่ะ โอ้โห ผม อื้อหือ ผมลืมไป ผมลืมไปว่าไอ้โจ๊กเนี่ยมัน เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอตั้งหลักก่อน อืม ยี่สิบสองวิไม่น่าเอ็ด ฟาร์ม ถ้าพัน พันหนึ่ง พันห้าอะไรเงี้ย ฟาร์มไม่กี่วันมันก็คืนทุนแล้วอ่ะ พอคุณคืนทุนแล้วใช่ไหม มันก็ไม่ต้องมีอะไรต้องคิดมากแล้วอ่ะ เซ็ต หรือว่ากำไรอะไรเงี้ย เล่นไปหลังจากนี้มันก็กำไรอยู่แล้ว เออ หรือ หรือว่าคุณคืนทุนแล้วคุณก็เก็บทุนไว้แล้วก็เล่นเกมให้มันสนุกก็พอ ที่ผมมาหาทำเซตถูกๆ เพราะมันอย่างนี้แหละ เพราะว่า อ่ะ พอมันคืนทุนเราเร็วเนี่ย หลังจากนั้นล่ะ มันจะเป็นการเล่นที่สนุกแล้วอ่ะ ผมอยากเล่นเกมให้สนุก ผมไม่อยากซีเรียสกับเรื่องขาดทุนกำไรอะไรงี้ก็ อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ ผมแค่แบบอยากเล่นเกมให้มันสนุก ผมก็เลยว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเซตถูกๆได้เนี่ย แล้วเรารีบคืนทุนเนี่ย อ่า มันก็จะทำให้เราเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นเห็นไหม ถ้าเราลงทุนไปเยอะๆ แล้วเรามาเล่นแล้วแบบ โอ้โห ไม่คืนทุนสักทีว่ะ ทำเซตโหดๆไปเลยอะไรเงี้ย มันไม่คืนทุนสักทีแหละ คุณก็จะแบบ โอ้โห ซีเรียสแล้ว กดดันแล้ว แม่ง เอ็ม ก็ลง แล้วก็จะไปโวยวายในกลุ่มว่า เฮ้ย เอ็ม ลงนู่นนั่นนี่ ไร้สาระ เนี่ย คุณทำเซตถูกๆ ตอนนี้เนี่ย ทำเซตถูกๆ แล้วก็มาฟาร์ม ฟาร์มให้คืนทุน พอคืนทุนอะไรอย่างนั้น คุณก็เล่นให้สนุกซะ ก็โอเคอะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ผมมาลองเล่นเซตใหม่กับซูโม่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะ เป็นแนวทางสำหรับใครที่อยากทำเซตมาเล่นนะ เอาจริงเกมนี้มันหารายได้ได้ ผมก็ทำคลิปให้ดูหลายคลิปแล้วแหละว่ามันหารายได้อย่างไง นะ ผมก็มาทำเซตทำอะไรให้เป็นแนวทางเผื่อใครอยากหาแนวทางใหม่ๆ เพราะว่าแต่ก่อนนะผมก็เล่นแต่ ดี เอ็กซ์ กับพงไพกับเซตร็อกอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วกัน ไปละวันนี้ บ๊ายบาย